สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องสุภกิน Channel ครับนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึง เรื่องของ สถิตินะครับ พบกัน 5 นัดหลังสุดของวอลเลย์บอลหญิงไทยกับวอลเลย์บอลหญิงสหรัฐอเมริกาที่จะเจอกันในบ่ายวันนี้ครับเบอร์1ของโลกเจออันดับที่ 14 ของโลกครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูโปรแกรม 5 นัดหลังสุดนะครับก็เป็นทีมชาติไทยที่แพ้ด้วยทั้ง 5 นัดเลยนะครับสำหรับทีมชาติสหรัฐอเมริกาเดี๋ยวไปดูเลยนะครับ สถิติพบกัน 5 ครั้งหลังสุดไทยสหรัฐอเมริกาชนะรวด ไทยแพ้สหรัฐอเมริกา 3-0 เซตวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2021 นะครับ วันที่ 2 มิถุนายน 2021 นะครับ แล้วก็ไทยแพ้สหรัฐอเมริกา 0-3 เซตวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2019 นะครับ วันที่ 20 มิถุนายน 2019 ครับ แล้วก็สหรัฐอเมริกาครับ ชนะไทย 3-2 เซตชิงวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2018 นะครับ วันที่ 20 เดือน 6 ขออภัยครับ วันที่ 3 เดือน 10 ปี 2018 นะครับ วันที่ 31 พฤษภาคม 2018 ครับ ไทยแพ้สหรัฐอเมริกา 0-3 เซตวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2018 ครับ แล้วก็วันที่ 11 มิถุนายน 2016 ครับสหรัฐอเมริกาชนะไทย 3-0 เซตวอลเลย์บอลเวิลด์กรังด์ปรีซ์ 2016 ครับ ก็วอลเลย์บอลเวิลด์กรังด์ปรีซ์นี่ก็เป็นวอลเลย์บอลเนชั่นลีกครับที่เขาเปลี่ยนชื่อเป็นวอลเลย์บอลเนชั่นลีกนะครับ เมื่อก่อนก็ชื่อว่าเวิลด์กรังด์ปรีซ์นะครับ ก็มีเกมเดียวครับที่เราสามารถได้เซตจากอเมริกา แล้วก็สามารถแบ่งแต้มได้ก็คือวอลเลย์บอลหญิงแชมป์โลก 2018 ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เกมนั้นถือว่าสุดยอดมากครับ เป็น สหรัฐอเมริกาครับที่นำไทยอยู่ 2-0 เซตนะครับ แล้วก็ไทยตีเสมอ 2-2 และสุดท้ายก็เป็นสหรัฐอเมริกาที่จะชนะไป แล้วก็สามารถแบ่งแต้มได้ ถือว่าวันนั้นถือว่าสนุกสุดยอดจริงๆนะครับสำหรับวันนั้นนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็สถิติมีไว้ทำลายนะครับ ทุกผมเชื่อแอดเชื่ออย่างนั้นนะครับ ว่าสถิติมีไว้ทำลายเสมอ โดยทุกๆเรื่องของกีฬาแล้วก็เรื่องของอื่นๆครับ สถิติต่างๆครับ ไทยอาจจะไม่เคยชนะมา5อาหลังสุดวันนี้นะครับ วันนี้ 19 มิถุนายน ปี 2022 ครับทีมชาติไทยอาจจะชนะก็ได้นะครับ ก็เป็นไปได้ครับ วันนี้ครับ 14 นาฬิกาตรงนะครับ เข้านาฬิกา 13นาฬิกา45 นาทีครับทีมชาติไทยพบทีมชาติสหรัฐอเมริกาครับเบอร์1ของโลกนะครับ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ครับ ลูกบอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เราไม่สามารถเดาทิศทางการตกของลูกบอลได้นะครับ อย่างเช่นผลชัยชนะเช่นกันครับ ก็ฝากเชียร์ครับ 14 นาฬิกาตรงครับ ทางช่องวัน 31 นะครับ ลุ้น เชียร์นักกีฬาไทยนะครับ ให้มีปาฏิหาริย์นะครับ กับสหรัฐอเมริกาให้ได้ครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวเด็ดเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ